สิหมดแล้วเหลือห้าเหรียญ
เอาบอกค่ะ
กูว่าขังคักเลยเนี่ยเอาไปสวดแต่ว่าหลายนั่น หายาก
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ปู่
หลังแตก
ฤาษีหลังแตกฉายาเพิ่นสวด
ปู่ฤาษีหลังแตก
ฤาษีหลังแตกนะครับ
สวดสามแผ่นดินนี่เด้เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ
สวดสามแผ่นดินนะครับ
ค่ะนี่ล่ะสวดสามแผ่นดิน
เพิ่นว่าหายากเลยล่ะบ่มีเพิ่นเฮ็ดแต่โดนแล้วเดะนี่
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว โอ้หลายปีแล้ว
ตรงนี้นะครับ
เออได้จักเหรียญเอาจักเหรียญ
ปู่ฤาษี หลังแตกนะครับ สวดสามแผ่นดินนะครับ
ได้อยู่ดอกยังอยู่สามเหรียญ
ก็คือ
อันนี้คือปู่ฤาษีหลัง
เออได้พอดีหมด
มีแค่
แตกนะคะ
สี่ร้อยเก้าเก้า
สามสิบเก้านะครับ
เอาเลยแต่หอยเลย
มีแค่สามสิบเก้าเหรียญนะครับ
จองไปจองมา
แม่น
เอาใส่ด้วยกันเออสองเหรียญมันมาก็ได้ค่ะ
มีแค่สามสิบเก้าเหรียญนะครับ แต่ว่าอยู่ในจานเพิ่นมีแค่สามสิบนะครับแต่ปู่เพิ่นบอกว่ามีสามสิบเก้าเหรียญนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะคืออยู่ในจานมีสามสิบเหรียญนะครับแต่ปู่บอกมีสามสิบเก้าเหรียญนะครับ
เป็น เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกนะคะ
เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกนะครับ
เหรียญ ที่อยู่ในจานคือมีสามสิบนะคะ
เอฟ ซีท่านใดนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับกับ
เสร็จ ปู่ฤาษี ท่าน
ทาง
เดี๋ยวจะติดต่อมาเพราะว่ากำลัง
สวดก็
แม่หอมหวนนะครับกับ
สั่งอันนั้นอยู่ ค่ะพิมพ์
จัง
เพิ่นบอกมา
ตัวนี้
ติดต่อมานะครับ
สามสิบเก้าเหรียญนะคะ
จังติดต่อมาทางเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวแอดมินจะฝากเบอร์โทรไปนะครับท้ายคลิปนะครับเนาะ
ถ้า ท่านใดสนใจก็เอดมินจะขอเบอร์แม่ครูหอมหวนไว้นะคะเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็จะได้ติดต่อมาทางเบอร์คุณแม่หอมหวนนะคะ
อยู่ เพิ่นเอาไปสวดแต่ว่าสองหม้องสามหม้องสี่หม้อง
ไปสวดไปสวดสามสามแผ่นดินเออเพิ่นว่าเหรียญนี่
เอาคุยกับเพิ่นซะ
เพราะว่าเหรียญนี้มัน
คุยกับ ปู่ซะ คุยกับแม่หอมหวนซะ
มื้อมื้อเช้านี่
โทรศัพท์ให้ละเนี่ย
มื้อเช้าก็ออกไปวัดอยู่ดอก
แตงโมโทรศัพท์จะบ่
วัดปู่เททองเพิ่นกำลังเฮ็ดโครงขึ้นเฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นมัดโครงแล้วเพิ่นมัดโครงรูปรูปพญานาคเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิแม่นอันโครงก็คือสิแล้วเรียบร้อยแล้วอันมัดโครงเหล็กน่ะอืมเพิ่นตีแบบตีหยังแล้วแล้วล่ะก็ยังว่าไคอยู่ไปหาปู่แล้วก็ว่าอันบัดนี้เหรียญนี่เพิ่นกำลังสิสร้างขึ้นมาเพราะว่าปู่เลาเออปู่เลาปวารณาว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาสองรุ่นสองเทื่อเพิ่นไปประสูติเพิ่นไปสวดสามแผ่นดินนี่ล่ะของปู่หลังแตกปู่ฤาษีหลังแตก
ครับ
ฉายาของเพิ่น
อ๋อ
เออสรรพคุณก็คือก็คือแคล้วคลาดภยันตรายกันผีกันสางเพิ่นว่านี่ล่ะอันนี้อันปู่เพิ่นก็อนุญาตเนาะทางปู่เททอง
ครับ ครับ
ทางปู่เททองหม้องไปหม้องที่สร้างพญานาคนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นอนุญาตให้ให้ให้สร้างขึ้นมาเพิ่นมีแบบของเพิ่นนั่นล่ะอืมเดี๋ยวจั่งใดจั่งติดต่อทางแอดมินมาก็ได้เนาะ
อ๋อครับ ครับ
จักหน่อยต้องรอจักหน่อยเพราะว่ารุ่นนี้หมดแล้วอันนี้เพิ่นเอามาให้ลูกให้ศิษย์ซื่อๆ
ครับ
ให้ว่าบ่ได้หลายเหรียญได้มาสามสิบเหรียญ
ครับ
ได้มาสามสิบเหรียญบัดนี้ก็เลยแม่นหมดนี่ล่ะเขาเจ้าก็สั่งจองน้อยๆหนึ่งก็บ่ได้หมดซุคน
ครับ
มันมันบ่หลายนะมันมีเท่านี้ว่าถ้าไปเพิ่นไปเอาจากลูกศิษย์เพิ่นขึ้นมา
ครับ
เพิ่นกำลังอันอันนั้นพิมพ์ก็มีอยู่แต่เพิ่นกำลังเริ่มเริ่มสิสร้างให้ใหม่อะนะ
ครับ
เร็วๆนี่ล่ะค่ะเร็วๆจัง
อ๋อ
ผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งจองเนาะทางแอดมินก็ได้อืม
ครับ ครับ
นั่นล่ะก็ได้ได้ไปหาผู้ใดก็อยากได้ไปบูชานี่หวานเรียกแต่หวาน
อ๋อ
<laughs> หวานของปู่ตานี่ล่ะอันนี้หวานของปู่ค่ะ
อ๋อหวานปู่ตานะครับเนาะ
อันอันนี้ก็เหรียญของปู่ตานะรุ่นเพิ่นฉลองโบสถ์
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นหวานรุ่นเพิ่นฉลองโบสถ์คือกัน
ครับ
ก็บ่เหลือหลายดอกค่ะเหลืออยู่อืมเหลือน้อยๆหนึ่ง
ก็บ่เหลือหลายนะครับ ครับ
อ่านั่นล่ะบัดนี้ไปปู่ก็เว้าความเก่านั่นล่ะแล้วก็ยืนยันความเก่าสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ข้างละห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรเลาก็เว้าจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เว้าเขาเจ้าก็ว่าเออเราก็ไปเสี่ยงโชคเบิ่งก็เอาห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ผู้ลางคนเจ็ดห้าจั่งซี้ล่ะผู้ลางคนก็ตีว่าเจ็ดห้าศูนย์จั่งซี้นะกลับหกประตูเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่ามีแต่ว่าคนสิแปลแปลแหน่ก็คือปู่ปู่เลาท้วงเนาะเลาลูบเสื้อเนาะเลาสวดใส่เสื้อเลาว่าเสื้อคือมีแต่เกล็ดแท้คือมีแต่เกล็ดแท้จั่งซี้นะ
ครับ อ๋อ ครับ
อันสองตัวมีแต่เจ็ดเลาเลยว่าจั่งซี้ผู้ลางคนก็ตีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อ๋อ
เราเบิ่งเราพิจารณาเบิ่งเนาะเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ในการเสี่ยงโชคคือว่าล่ะมันก็เอาแน่นอนบ่ได้
ครับ
จักมันสิเข้าบ่เข้าแม่นบ่ล่ะอันใดก็ได้มันก็อยู่ที่ดวงวาสนาเรานี่ล่ะ
ครับ ครับ
ปู่เลาก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะเลาก็เว้าว่าเออลูกศิษย์ลูกหามาลูกหลานมาเขาเจ้ามาเบิ่งดวงเบิ่งหยังปู่เลาก็ท้วงห่าเที่ยเลาก็ท้วงถูกจั่งซี้นะ
ครับ
คืองวดว่าเลาก็ท้วงถูกจั่งซี้แหล้วว่าเออ อั่นปู่อนันตนาคราชเอามาจำลองไปเบิ่งอยู่ฐานมันเด้อว่าซั้นอยู่ฐานก็มีสองเก้ากับเก้าเก้าจั่งซี้เพิ่นก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
นี่ล่ะมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะเพิ่นท้วง
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปเข้าในฝันมาขอปู่ขอบารมีปู่ก็ไปเข้าในฝันปู่ก็ไปบอกเป็นตัวจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็แล้วแต่บุญไผมันเนาะอันนี้
ครับ
แล้วแต่บุญศีลทานผู้ลางคนสิบ่รอดแล้วล่ะว่าซั้นโอ๊ยขอปู่ก็มีทางออกอยู่เดะว่าซั้นขอปู่ก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็ได้คือช่วงนี้เออแม่ก็สิขอฝากเนาะว่า
ครับ ครับ ครับ
ต่างจังหวัดคือมาบ่ทันได้เขาสิกักตัวนะคือความหมายว่าเดี๋ยวนี้มันมันมันอยากมันอยากยากกว่าเก่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นหลายโรคโควิดติดหลาย
ครับ
แล้วเพิ่นว่าบ่ให้ข้ามเขตมา
ครับ
บ่ให้ข้ามจังหวัดมาจั่งซั้นเขาก็สิกักตัวไว้จั่งซี้นะก็ขอฝากให้
ครับ
เอฟ ซี อย่าฟ้าวมาคันมีหยังก็โทรโทรหาแม่ครูแม่ครูอาจสิบ่ทันได้รับเพราะว่าห่าลางเทื่อก็
ครับ ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ใกล้นี่ล่ะมา
ครับ
ก็บ่ได้รับห่าลางเทื่อเพิ่นก็โทรทางโทรศัพท์เออถามปู่ให้แหน่สิเฮ็ดจั่งใดแบบใดมันก็หลายผู้หลายคนเนาะห่าลางเทื่อก็ลูกหลานรับเทิงเทิงก็ส่งเสียนำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
มันก็เลยยากก็จั่งว่าขอโทษขออภัยหลายหลายบางเทื่อบางทีมันก็ ห่าเที่ยเขาเจ้าว่าโทรอยู่อาทิตย์หนึ่งก็บ่ได้
ครับ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งก็บ่ติดว่าซั้นว่า
ครับ
อืม อาทิตย์หนึ่งก็ ก็บ่ได้ บ่ได้คุยนำจักเที่ยว่าซั้นว่าอยากอั่นส่งของจั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่นอยากส่งของบ้านเลขที่เท่าใดนั่นเด้อ
อ๋อครับ
เอา เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่น่ะค่ะ
อ๋อ
อืม ผู้ลางคนส่งเป็นธนาณัติ <coughs> เขียนชื่อแม่ครูผิดตัวเดียวก็บ่ได้
อ๋อ ครับ
คือเพิ่นส่งมาว่าหั้นของธนาณัติ
ครับ
หอมหวน หวนเพิ่นไปเขียน เพิ่นไปเขียนลอลิง แต่ว่าในบัตรประชาชนมันนอหนูจั่งซี้น่ะก็บ่ได้
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นแก้แล้วบัดนี้มาเหลือสาลีโทเดะบัดนี้ สาลีโทเพิ่นก็เอาสระโอ ธอธง เพิ่นบ่ทอทหาร ก็ผิดอีกก็ไปเอาเงินบ่ได้อีก
ครับ อ๋อ
เขาว่าไปแก้อีกบาดนี้
อ๋อครับ
ก็เลยอยากฝากให้ไปหาเพิ่นนั่นล่ะ ฝากไปหาเพิ่นผู้เพิ่นส่งธนาณัติมานั่นน่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้ผิด ผิดนามสกุลให้เพิ่นเบิ่งคักคักซะก่อน <laughs> เออ
อ๋อ ครับ
หอมหวนสาลีโทน่ะ
ครับ
นี่ล่ะเอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่น เพิ่นอยากอันนั้นเนาะนี่
ครับ
เออ ผู้ ผู้ลางคนก็อยากส่งนั่นส่งนี่มาจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย ส่งมาก็ตามที่อยู่นี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ ก็คือส่ง
นี่ล่ะ
ส่งมาตามที่อยู่ของคุณแม่
ค่ะ
คือนี่นะครับ เบอร์โทรกับ ศูนย์หกสอง
จ้า
สี่สองสาม สองเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทรของคุณแม่หอมหวนนะครับเนาะ
ค่ะ นี่ก็บ้านเลขที่ก็นี่ล่ะค่ะ
บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ ห้าเจ็ดศูนย์ หมู่ สิบ นะครับ ตำบลหนองนาคำนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็น กดแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับ แคปหน้าจอไว้
นี่ล่ะผู้ลางคนว่าโอ๊ยบ่ถูก อั่น ส่งมาจักสิส่งทางใด
ครับ
ผู้ลางคนก็บ่เห็นเนาะ
ครับ
นี่ล่ะให้เราเพิ่นเห็นอันนี้ล่ะเพิ่นก็สิได้
ครับ
แม่นลงบ้านดอนภูบ่หือ ลงอยู่บ่
ครับ
บ้านดอนภูลงบ่
บ่
บ่มีแม่นบ่
มีบ่มีครับ มีแต่
โอ้ ลืมเขียนบ้านบ่
ครับ
มีแต่บ้านเลขที่ซื่อซื่อเนาะ บ้านดอนภู เพิ่มบ้านดอนภูลงให้เพิ่นก่อน มีปากกาบ่เนาะบัด เขียนให้แหน่บัด ลืมเขียนบ้านดอนภู
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไปแล้วลมพัด เออ ผิดก็ได้ บ้านดอนภู
ครับ บ้านดอนภูว่าติครับ
อ่า บ้าน ตัวว่าแม่นลงถูกแล้วก็ยังลืมอยู่
ครับ
บ้านดอนภู ผู้ลางคนไปนาภูนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
เนี่ยบ้านดอนภูบ่แม่นนาปูเด้
บ้านดอนภูนะครับ
อ ค่ะ บ้านดอนภูทางดอนภูหนองไสนี่ล่ะ
บ้านดอนภูนะ อ๋อ ครับ ก็คือบ้านดอนภู
ค่ะ บ้านดอนภูนี่ล่ะ ตำบลหนองนาคำ
ครับ ครับ
ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสอง สี่สองสามสอง เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับ อันนี้ครับ
บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
ครับ บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
ครับ ค่ะค่ะเพิ่นอยากส่งวัสดุอิหยังมา ผู้ลางคนก็ส่งผ้าไหมมา
ครับ
ผ้าไหมเป็นผ้าไหมเป็นหลายอย่างค่ะได้รับแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อั่น เพิ่น เพิ่นส่งมาเป็น แมสเป็นน้ำยาล้างมือจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
เป็นแนวถูพื้นได้รับหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
ให้ว่าเทิงอิหยังหลายอย่าง ผู้ลางคนก็ส่งน้ำผึ้งจั่งซี้น้ำผึ้งมาเป็นโหลก็มีค่ะ
ครับ
นี่ล่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายหลาย
ครับ
ที่ได้มาร่วม ส่ำว่าร่วมทำบุญนำกันเนาะ เพิ่นบ่ได้มา
ครับ
คือมาบ่ทันได้หั้นนะอยากส่งหยังมาก็ได้จั่งซี้นะ เป็นตามบ้านเลขที่ตามที่อยู่นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
นี่ล่ะฝากนำแอดมินไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ เป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพราะว่าเรามาบ่ได้เดะ คันแอดมินบ่มาถ่ายทำนี่ก็เขาเจ้าก็บ่เห็นเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าเอ้าปู่คือเงียบหายแท้
ครับ
<laughs> บ่ได้
ครับ
ค่ะ
มื้อเดียวก็ได้เออเพิ่นก็
ครับ
ถามหาอยู่ค่ะ FC
เออ คนก็ถามหาเดะว่าเป็นจั่งใดน้อปู่ว่าซั้นเพิ่นเป็นแบบใดก็
ครับ
มื้อเช้าก็ไปทำบุญ
ครับ
ก็ไปวัดปู่เททองนั่นล่ะก็เลยไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานได้ฮอดไสแล้วจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ
มื้อก่อนนี่ฝนตกเนาะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดได้ครึ่งมื้อฝนตกแรง
อ๋อครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็มัดเหล็กมัดหยังแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวก็กำลังเริ่มก่อสร้างเร็วอยู่ดอก
อ๋อ ครับ
สัญญาก็บ่เกินห้าเดือน
อ๋อบ่
สององค์ก็คือเรียบร้อยก็มัดจำไว้แล้วห้าแสนค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
มันตกไปก็สิรวมรวมกันก็สิล้านสี่ล้านห้านี่ล่ะค่ะล้านสี่แสนหรือล้านห้าแสนนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
สององค์ก็งบของ FC ซุผู้ซุคนนั่นล่ะเนาะเพิ่นฝากมาผู้ละเล็กละน้อยผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันสองพันนั่นล่ะค่ะก็ได้บุญนำกัน
ครับ ครับ
เพิ่นว่าแล้วแล้วก็สิให้สร้างถนนนี่ซะก่อนมันไปยากมายากยามคนไปคนมาจั่งซี้นะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็สิเฮ็ดประตูโขง
ครับ
นำวัดนำวาเพราะว่าวัดปู่เททองโอ๊ยประตูโขงก็บ่มีพังหมด
ครับ
แล้วก็ประตูในโบสถ์ก็พังพังหักออกหมดจั่งซี้นะก็สิค่อยเฮ็ดไปเนาะ
อ๋อ ครับ
ตามกำลังเราแม่นบ่ตามกำลัง
ค่ะ
อั่น FC เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ ห่าเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นอยากร่วมสร้างนำก็จั่งติดต่อหาแม่ครูก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ผู้ละเล็กละน้อยบ่เป็นหยังด้วยใจใสศรัทธาเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
บัดนี้ก็ขออวยพรให้ FC เนาะค่ะ ที่กำลังติดตามอยู่นำช่องของดาพารวยกับ อั่น อิหยังเกาะ
ฝนพารวยครับ
เออกับฝนพารวยเนาะค่ะ
ครับ
ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้ปลดเปลื้องหนี้สินเด้อค่ะเด้อสาธุ
สาธุครับ นี่ก็เป็น
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
แม่ครู
ค่
แม่ครูนะครับที่
หอมหวน
ะจ้ะ
ให้ได้สัมภาษณ์จ้ะ
ครับ
ๆ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ